ครับวันนี้สวัสดีครับ ก็มี ของ อุปกรณ์เสริม มา ให้เจ้า Commando 8.6 ครับ คือเจ้า Commando 8.6 นิ้ว ราคาก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ครับรุ่นนี้ ก็ใช้ก็โอเคอยู่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ศูนย์ไฟเบอร์ศูนย์หน้าเป็น fiber optic ตัวนี้เป็นรุ่น ล่าสุด พระเอกของเล่นที่จะมา เสริมให้เจ้านี้ก็คือนี่ครับ หูกระวิน ไว้สำหรับเกี่ยวสาย สะพายหรือสายคล้องครับ อันนี้หนาประมาณ 3 หรือ 4 มิลนี่นะครับ จำไม่ผิด เราจะมาติดตั้ง กับเจ้า Commando 8.6 นิ้ว ติดตั้งตรงไหนติดยังไงเรามาดูกัน เริ่มต้นนะครับ เราต้องถอด ท้ายออกก่อนครับ นะครับ ถอดท้ายออกเสร็จปุ๊บ ก็จะมีน็อต ที่ ตัวนี้จะมาติดไว้ตรงนี้ครับระหว่างนี้คือเราจะแทรกเข้าไปตรงนี้ คือเราจะต้องหมุนน็อตตัวนี้ตัวในออกก่อนเพื่อที่จะถอด กิ๊บมือออก ครับ ถอดน็อตตัวไหนครับ ประแจหกเหลี่ยม จะใช้เป็นเบอร์ 6 นะครับน็อตตัวไหน แน่นหน้าดูครับ เราก็จะถอดออก นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้จะติดยังไง ใส่อย่างนี้ครับ อาจจะเว้ามาให้ ตรงนี้จะเว้ามาให้รับกับตรงนี้ครับ คือใส่แล้วจะพอดี ใส่ฝั่งนี้ก็ได้ สำหรับคนถนัด ฝั่งขวา ถ้าซ้ายฝั่งนี้ก็ได้สำหรับคนถนัดซ้าย แต่สำหรับผมผมถนัดขวาครับ ผมจะใส่มาฝั่งนี้ นี่ครับ น็อต ไม่ต้องเปลี่ยนครับใช้เป็นตัวเดิมก็ได้เพราะว่าถึงอยู่ครับ ยังขันได้อยู่ อันนี้เราใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปปุ๊บ แล้วก็เอา กิ๊บมือใส่เข้าไปที่เดิม นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ขันให้แน่นเลยนะครับ ก็จะได้มาเงียบ ไว้สำหรับเกี่ยว ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้ว พันท้าย เราก็ใส่เข้าที่เดิม เกี่ยวยังไง ใส่ นี่ครับ ผมมีสาย อยู่แล้ว เป็นแบบ3 จุด เนี่ย เจ้าตรงนี้ ก็มาเกี่ยวตรงนี้ครับ ล็อก จะได้ประมาณนี้ เวลาใส่ก็ นี่ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ปืนไม่มีกระสุนครับปลอดภัย อันนี้เป็น หูกระวินรุ่นแรกครับ ราคาก็300กว่าบาทกับ400อันนี้เป็นรุ่นแรก รุ่น2จะเป็นยังไง รุ่นแรกจะมีแค่จุดดิ่ง จะมีแค่รูเดียว แต่ถ้าเป็นรุ่น2ที่ผมดูนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้สั่งมา เพราะว่าผมแค่นี้ผมก็โอเคแล้ว รุ่น2มันจะเป็นแบบยาวมาครับ มันจะยาวมา รูเนี่ยมันจะเป็นแบบยาวครับ มันจะยาวมาถึงนี่เลย ตรงนูนๆเนี่ยมันจะนูนมาถึงเนี้ยปุ๊บ แล้วมันก็จะเป็นร่องยาวเลย สำหรับเลื่อนอันนี้ได้ อันนั้นเป็นรุ่น2อันนี้รุ่นแรก ผมสั่งเป็นรุ่นแรก สำหรับท่านไหนที่สนใจครับ ก็หาซื้อ ตามร้านทั่วไปครับ ไม่ต้องถามนะครับ ผมไม่ได้ขาย ผมไม่ใช่ตัวแทน ผมไม่มีขาย ก็ดูดีไปอีกแบบหนึ่งครับ นี่ครับ นี้เป็นสายรุ่น เกี่ยว 3 จุด เพิ่ม เกี่ยวได้แน่นหนา มาดูสายรุ่นอื่นจะเกี่ยวได้ไหม มี2รุ่น อันนี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับ นี่นะครับ เกี่ยว รุ่นนี้จะค่อนข้างให้นี่หน่อย เพราะว่ารูเขาเล็ก นะครับ เหมือนกัน รูข้างในเขาเป็นเล็กครับ รุ่นนี้มันก็จะค่อนข้างยุ่งยากหน่อย เกี่ยวยาก เอาออกยาก สำหรับท่านไหนสนใจก็หามาเสริมหล่อกันดู เดี๋ยว เผื่อจะมีคนสงสัยอยู่ว่า แถวนั้นคืออะไร อยู่วัน ตัวนี้ อันนี้ คืออะไร คือกิ๊บมือ กองแก๊ง ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ แต่ใช้งานหนักพังครับ ผมซื้อมาทำอะไร เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ผมซื้อมาติดตรงนี้ครับ เนี่ย หมุนให้มันแน่นๆโอเค เนี่ยครับ ซื้อมา ถามว่าผมใช้ใช่ไหม ผมไม่ได้ใช้ครับ ผมซื้อมาไว้ตั้งครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ตั้งรอๆครับ แค่นี้ครับไอตัวนี้ จุดประสงค์มีแค่นี้ คือเอาไว้ตั้งอย่างเดียวครับ ไม่ได้มีอย่างอื่นครับ ก็คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาดูแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆที่ลงไปจะได้ทัน สำหรับท่านไหนมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามได้ครับ อันไหนที่ผมรู้ผมก็จะตอบให้อันไหนที่ไม่รู้ผมก็จะพยายามหาข้อมูลมาให้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ